สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะครับ วันนี้คุณครูภูวดลก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับใบงานชุดที่ สอง นะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง นะครับ Me and my family นะครับอ่า me ก็คือตัวเราเองและครอบครัวของเรานะครับ ต่อไปมาดูนะครับ ใบงานที่ หนึ่ง เลยครับ My name is Daniel อ่าเด็กผู้ชายคนนี้อ่ามาดูครับเด็กว่าไงบ้าง Hello, my name is Daniel อ่าสวัสดีฉันชื่อ Daniel and my nickname is Danny อ่าเด็กผู้ชายคนนี้มีชื่อเรียกว่า Danny นะครับ ต่อไป I am eleven years old นะครับ There are five people in my family อ่าฉันอายุ สิบเอ็ด ขวบนะครับ แล้วก็ฉันมีสมาชิกในครอบครัว ห้า คนนะครับ ไป I have one sister and two brother ฉันมีพี่สาวหนึ่งคน และน้องชายอีกสองคนนะครับ I live in เชียงใหม่ with my parents อ่าฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กับครอบครัวของฉันต่อไปนะครับจะเป็นใบความรู้ที่จะอธิบายเกี่ยวกับการบอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเราเองนะครับ ต่อไปใบงานที่หนึ่งเรื่อง A Portrait of Me นะครับอ่า A Portrait of Me อ่ะดูเลยก็จะให้เราเนี่ยเอาข้อความเหล่านี้เอาตัวเลือกเหล่านี้ไปตอบลงไปในช่องว่างครับอ่าอ่าอธิบายทีละข้อ The color of my eye is my eye is นะ my eye ตาอ่ะ color แปลว่าสี of my eye เนี่ย my eye ก็คือตาของฉันเนี่ยสีอะไร นักเรียนก็ลองไปดูตัวเลือกนะครับว่ามีข้อใดที่เป็นสีบ้างอ่าแล้วให้ตรงกับภาพนะครับอ่าตัวเลขนี้ใช่ไหมไม่ใช่แน่นอน red สีอะไร blue สีอะไรอ่า house แล้วก็ one two three main street seven five left two dogs ตรงนี้บอกว่า I write with my จุดจุด hand อ่าฉันเขียนด้วยมือข้างไหนอ่าไปหาดูที่มีเรามีคนเรามีมือสองข้างซ้ายและขวานะครับ นักเรียนก็ต้องเลือกเอาว่าใน choice เนี่ยมีคำไหนบ้างที่แปลว่า ด้านซ้ายด้านขวาอ่าครูเคยสอนแล้ว left ซ้าย right ขวานะครับไป I am years old years old ตัวนี้คืออายุ ฉันอายุเท่าไหร่อ่ะข้อไหนควรจะเป็นอายุก็ลองไปไล่ดูนะครับ มีเจ็ดปีมี seven กับ five เลือกเอานะครับ I live in a จุดจุดจุดฉันอาศัยอยู่ที่ไหน อืมอ่ะลองดูข้อไหนจะเป็นสถานที่ได้บ้างอ่ะ street ตัวนี้แปลว่าถนนนะครับ ต่อไป my address is อ่ะที่อยู่ของฉันคืออ่ะข้อไหนควรจะเป็นที่อยู่ก็ลองดูนะครับ There are จุดจุด people in my family อ่าฉันเนี่ยมีสมาชิกในครอบครัวกี่คนนะครับอ่า ไป my phone number is อ่า phone number number คือตัวเลข phone คือโทรศัพท์นะครับอ่าเบอร์ของฉันเบอร์อะไรเอาง่ายๆเลยข้อไหนควรจะเป็นเบอร์นะครับทีนี้ my favorite color is สีที่ฉันโปรดปรานคือมันมีเลขกระบัวต้องเลือกเอานะครับไป I have จุดจุดจุด at home ฉันทำอะไรที่บ้านฉันมีอะไรที่บ้านอ่ะ I have have แปลว่ามีเคยสอนไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนะครับอ่ะมีอะไรอยู่ที่บ้านอืมนะครับลองหาดูต่อไปไปหน้าต่อไปใบงานที่สองเรื่อง my identity card นะครับอ่าเหมือนกับนามบัตรนะกะบัตรเหมือนบัตรประชาชนนะครับบุระบุตัวตนของเรานะครับอ่าตัวอย่างเลย name ก็คือชื่อตรงนี้คือ name แปลว่าชื่อแน่นอน เจมฟินแกนนะหรือฟินิแกนก็ได้อ่ะ age อายุนะครับสามสิบสองเอ่อ thirty-two ต่อไป birthday วันเกิดอ่า twenty-five twelve twenty-nine eighty-two นะครับอ่าทีนี้มาดู country ประเทศอ่า ยู เค นะครับ ยู เค คือ United Kingdom นะครับต่อไป city เมืองนะครับอยู่เมืองไหนที่เราอยู่อ่ะต่อไป height height คือส่วนสูงของเราอ่ะนี่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตรก็คือหนึ่งเมตร หนึ่ง meter แล้วก็เจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับอ่ะก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับต่อไป job ตัวนี้แปลว่าอาชีพ policeman policeman ก็คือตำรวจนะครับต่อไป phone phone ก็คืออ่ะหมายเลขมือถือนะครับ hobby hobby ตัวนี้คืองานอดิเรกนะครับชอบทำอะไรของเขาคือ watching ที วี ชอบดูทีวีและก็ playing chess chess ตัวนี้แปลว่าหมากรุกนะครับอ่า favorite food ฉันชอบอาหารอะไร fish and chip อืมปลาทอดกับมันฝรั่งต่อไป drink เครื่องดื่ม water place สถานที่ garden เขาชอบไปสวนนะครับต่อไป animal สัตว์ที่ฉันชอบคือ my dog ฉันชอบหมาของฉันเองต่อไป my อ่ะนี่คือเขาถามแล้วว่าถามว่าอ่ะ my identification card นะครับอ่ะต่อไปถึงข้อมูลส่วนตัวนักเรียนนะครับอ่ะนักเรียนชื่ออะไร name ใส่ลงไปอายุเท่าไหร่ age นะครับ birthday วันเกิดวันอะไรก็ใส่ลงไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ country ประเทศอยู่ประเทศอะไรที่เราอยู่ตอนนี้ City เมืองเราอยู่อ่ะจังหวัดปทุมก็ได้อ่ะปทุมธานีก็ได้ Height Height ตัวนี้คือส่วนสูงเราสูงเท่าไหร่ก็เขียนไปนะครับ Job อาชีพตอนนี้อ่ะ student ใช่ไหมก็หาเร็วนะครับว่า student เขียนยังไง Phone เบอร์โทรศัพท์ อีเมล Hobby Favorite Food นะครับ อีเมลก็คือ Electronic Mail บางคนไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ Hobby คืองานอดิเรกชอบทำอะไรดูหนังฟังเพลงนะครับ ต่อไป Favorite Food อาหารที่โปรดปรานแล้วชอบอาหารอะไรก็ไปหามาใส่ ส่วนนี้ draw paste a picture here อ่ะคือให้วาดรูปเรา เอารูปมาแปะ คืออันนี้เราไม่ต้องทำก็ได้ เอาแค่ข้อความก็พอแล้วครับ ต่อไปนะครับ ใบงานที่สาม Family Vocabulary อ่ะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแล้ว อ่ะอันที่หนึ่งเลย grandfather อ่ะปู่หรือตานะครับ grandfather ก็คือพ่อของพ่อนะครับ หรือพ่อของแม่ก็ตาม ต่อไป grandmother grandmother ก็คือแม่ของแม่หรือแม่ของพ่อ หรือก็คือย่าหรือยายใช้ได้ทั้งสองอย่างครับ family อ่ะครอบครัวนะครับแน่นอน ต่อไป mother นี่ก็คือแม่ของเราแน่นอน mother and son อ่ะแม่และลูกชาย brother พี่ชายหรือน้องชายนะครับ ต่อไป brother เติม s อ่ะพี่น้องหลายคนอันนี้ พี่ชายน้องชายหลายคน ต่อไป grandparents อ่ะปู่หรือย่า ก็คือพ่อแม่ของพ่อหรือพ่อแม่ของแม่นะครับ parents คือพ่อแม่อ่ะ father พ่อนะครับ sister เติม s ก็คือหลายคนนะ มีพี่สาวหรือน้องสาวหลายคน แต่ถ้า sister อันเดียวอย่างนี้โดดๆเลยก็คือพี่สาวหรือน้องสาวคนเดียวนะครับ ต่อไปจากภาพเลยนะครับ เมื่อกี้ที่ครูพูดไปแล้วเอามาใส่นะครับอ่าเมื่อกี้ครูก็บอกความหมายไปแล้วก็ลองฟังดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละคำมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ภาพที่หนึ่งนี้ก็อยู่เป็นครอบครัวเลย ภาพที่สองนี้ก็น่าจะเป็นพ่อสามนี่ก็น่าจะเป็นอ่าไม่พี่ชายก็น้องชายนะครับ ต่อไปนี่ก็น่าจะเป็นแม่แน่เลย นี่ก็เป็นน่าจะเป็นพี่สาวน้องสาวสองคน นี่ก็จะเป็นคุณย่าหรือคุณยาย อันนี้ก็จะเป็นพ่อกับแม่ รูปนี้ก็จะเป็นปู่หรือย่าตาก็แล้วแต่นักเรียนจะระบุนะครับ ต่อไปนี่ก็เป็นสองคนเลย ปู่ย่าหรือตายายนะครับ ต่อไปอ่ะไปงานที่สี่ write the sentence อ่ะเขียนประโยคต่อไปนี้อ่ะจากประโยคเลยตัวอย่างครับ mother นะครับ My mother takes care of me อ่าแม่เป็นแม่ของฉันดูแลฉันทำอย่างไร ประธานเขาให้มาแล้ว mother กริยาเขาให้มาแล้ว cook ให้เรียนเติมคำว่า my ด้านหน้าตรงนี้ My นะครับ อ่า แล้วก็เอาคำมา คำนี้มาไปใส่ แล้วก็คำนี้มา ไปใส่ครับ ต่อกันเลย อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับ ข้ออื่นก็เช่นกัน Father read a newspaper อ่า พ่อพ่อกำลังอ่านหนังสือ อ่านหนังสือพิมพ์อยู่ Sister draw a picture น้องสาวพี่สาวกำลังวาดรูปอยู่ Brother play basketball อ่า พี่ชายน้องชายกำลังเล่นบาสเกตบอลอยู่ Grandfather อ่า ปู่เนี่ยหรือตาเนี่ยแหละ Water the plants รดน้ำต้นไม้ Grandmother go for a walk อ่ากำลังเดินออกกำลังกายนะครับ คุณคุณปู่คุณย่าหรือคุณยายนะครับ ต่อไป มาดูใบงานที่ห้านะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องยาวแล้ว อ่า I love my family ฉันรักครอบครัวของฉันนะครับ นี่ อุ้ย ลบมา นี่นะครับ อ่ะ อ่ะเรื่องนี้จะเป็นให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ที่นักเรียนสนใจจากประโยคทั้งบทความนี้เลย แล้วก็มาใส่ตรงนี้และหาความหมายเอานะครับอ่ะอย่างเช่นคุณครูไม่รู้จักคำว่า name นะครับ อยากรู้คุณครูก็เขียนไปว่า name ครูเขียนลำบากนะครับครูเขียนด้วยเมาส์ name แปลว่าอะไรอ่าถ้าครูรู้อยู่แล้วครูก็เขียนว่า ชื่อนะครับ อ่ะ ทีนี้นักเรียนก็เลือกเอานะครับ ชอบคำไหน ก็ไปหาจาก Google นะครับ ลองแปลดูแล้วก็มาเขียนลงไปห้าหกคำ ทีนี้มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยให้เรียนตอบคำถามนะครับ อ่ะ จะให้เรียนอ่านจากข้างบนก่อนแล้วมาตอบข้างล่างนี้ อ่ะ ข้อนี้ง่ายๆเลย How many อืม เหมือนจะสอนไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ How many how much แปลว่าเท่าไหร่นะครับ People ผู้คนจำนวนคน are there in his family อ่ะ มีประชามีในครอบครัวของเขาคนเนี้ย ในตัวละครเนี้ย อเล็กเนี่ย มีกี่คน อืม นะครับ เราก็ต้องมาอ่านแล้วก็มาตอบนะครับ ต่อไป Who ตัวนี้ใคร like to play football อ่ะ ในครอบครัวเนี่ย ของอเล็กเนี่ย มีใครชอบฟุตบอลบ้าง นะครับ Does his dad like to use a computer จริงหรือไม่ที่คุณพ่อเนี่ย ชอบใช้คอมพิวเตอร์ ชอบทำงานกับคอม มาดูกัน อ่ะ My name is Alex ฉันชื่อ Alex I have a little brother อ่า ฉันมีน้องชายอยู่นะครับ His name is Danny อ่า แสดงว่า Alex เนี่ยเป็นพี่ของ Danny ที่หน้าแรกนะครับ ต่อไป He loved to play football เขาชอบ เขารักที่ที่จะเล่นฟุตบอล Like me เหมือนฉันอ่าแสดงว่าฉันก็ชอบเล่นฟุตบอลเหมือนกัน I have a baby brother อ๋อฉันมีน้องคนเล็กที่เพิ่งเกิดด้วยอ่าน้องชายคนเล็กนะครับอ่า His name is Jim Jim อ่า He cry a lot อ่าเขาเป็นคนที่ร้องไห้หนักมากหรือก็คือร้องไห้เสียงดังมากเลยนะครับอ่า I have a sister มีน้องสาวด้วยอ่า Her name อ่ะ Kate Her name is Kate. She play with me and we have fun อ่าเธอชอบเล่นกับฉันและพวกเราก็มีความสุขกันสนุกสนานกัน My brother and I love egg น้องชายและฉันเนี่ยชอบทานไข่นะไข่ไก่นี่แหละครับ ไป I call my father daddy ฉันเรียกพ่อว่า daddy. He the head of the house อ่าเขาเป็นผู้นำของครอบบ้านนี้หลังนี้ He spend a lot of time on the computer เขาใช้เวลาจำนวนส่วนใหญ่แล้วกับคอมพิวเตอร์นะครับ I call my mother mommy อ่าฉันเรียกแม่ฉันว่า mommy mommy อ่าคนไทยเรียกว่า mommy นะครับ ต่อไป She like to uh, do housework and I love my family อ่า she like เขาอ่าใครเนี่ยอ่าแม่ของฉันเนี่ย mommy เนี่ยชอบที่จะ do housework ก็คือทำงานบ้านอ่าฉันรักครอบครัวของฉันอ่ะ housework กับ homework ต่างกันถ้า homework นี่คือการบ้าน การบ้านของนักเรียนนี่คือเวลาเรียนเสร็จแล้วครูก็สั่งเป็นการบ้านไปทำต่อ แต่ถ้า housework ตัวนี้แปลว่างานบ้านนะครับ ล้างจานถูพื้นเช็ดฝุ่นกวาดบ้านก็เป็น housework นะครับทีนี้ก็มาตอบกันนะครับ เมื่อกี้ครูก็บอกไปแล้วนะ มีครอบครัวกี่คน ก็นับดูที่ครูอ่านเมื่อกี้ แล้วก็ใครชอบเล่นฟุตบอลบ้าง ใช่หรือไม่ที่พ่อของเขาเนี่ยชอบใช้คอมพิวเตอร์ทำงานคอมพิวเตอร์นานๆ อืมแล้วก็ตอบได้เลยว่า yes หรือ no ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes นะครับ ต่อมาดูใบงานที่ หก เลยครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ อ่าใบงานที่ หก เรื่อง Who are these people ผู้คนเหล่านี้คือใคร John Family Tree ถ้าเติมเครื่องหมาย apostrophe s ตัวนี้แสดงว่าแสดงความเป็นเจ้าของ John Family Tree แผนผังครอบครัวของจอห์นนะครับ มาดูก่อนแล้วจอห์นอยู่ไหน จอห์นอยู่ตรงนี้เด็กผมสีเหลืองเนี่ยเสื้อสีเขียวนี่ครับจอห์นพ่อแม่ชื่อเอ็ดเวิร์ดกับไดอาน่าอ่านี่ก็จะเป็นปู่ย่าตายายนะครับ อันนี้ก็เป็นป้าอันนี้ก็เป็นแม่นะครับ แม่ชื่อไดอาน่า แล้วก็จะมีอา ชื่อซาร่านะครับ แล้วก็ฮาโรดเขาถามว่า who are this grandfather grandfather คือพ่อแม่อ่ะปู่ ปู่ของจอห์นเนี่ยมีใครปู่กับตาเนี่ยมีคนไหนบ้างอ่ะมันจะมีวอเตอร์กับเน็ตเทนักเรียนก็ต้องเอามาตอบตรงนี้นะครับว่า water water กับ Ned นะครับ ต่อไป grandmother grandmother ตรงนี้ อ่ะย่ากับยายเนี่ยดูเลยย่ากับยายมีสองคน ไป father พ่อมีคนเดียวแน่นอน นี่จอห์นคนไหนคือพ่อไดนาและเอ็ดเวิร์ดต่อไป mother เหมือนกันครับ ดูตรงนี้เลยครับ ดูจากภาพ ต่อไป brother brother อ่ะจอห์นมีพี่ชายน้องชายไหมในสามขีดนี้ sister ล่ะ อืม อ่ะทีนี้มาดู cousin ตัวนี้คือลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้องคือเป็นลูกของลุงเราหรือน้าเราหรือมาครับใบงานที่ เจ็ด เรื่อง member of a family นะครับ สมาชิกในครอบครัวนะครับ male กับ female male ตัวนี้แปลว่าเพศชาย female คือเพศหญิงนะครับ son แปลว่าลูกชายถ้าลูกสาวล่ะแปลว่าอะไร ลองให้นักเรียนไปลองศึกษาความรู้ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่าลูกสาวภาษาอังกฤษเขียนอย่างไร ต่อไป dad พ่อตรงกันข้ามกับแม่นะครับ uncle ก็คือลุงกับอาทีนี้ก็ก็เป็นป้านะครับไปหาคำว่าป้าอันนี้ brother พี่ชายน้องชายต้องตรงข้ามกับพี่สาวน้องสาว nephew นะครับ หลานชายและหลานสาว husband husband ก็คือสามีตรงข้ามกับภรรยานะครับ grandson อ่า grandson ก็คือหลาน หลานชายนะครับ ต่อไป grandfather grandfather นี่ก็คือปู่นะครับ แกะปู่หรือตาปู่หรือตานะครับ ต้องหามาตอบนะครับ ว่าตรงข้ามกับอะไร ต่อไปเป็นงานที่ แปด นะครับ My Family Tree ให้นักเรียนวาดแผนผังครอบครัวตัวเองนะครับ ต่อมาเป็นงานที่ เก้า นะครับ เรื่อง My Best Friend นะครับ เพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน อ่ะ มีทั้งหมด ห้า รูปนะครับ ต้องเลือกไปตอบว่าแต่ละคนชื่ออะไรนะครับ อ่า Hi my name is Debbie อ่า ฉันสวัสดี ฉันชื่อ Debbie I'm ten years old ฉันอายุ สิบ ขวบ อ่า แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าคนไหนคือ Debbie อายุ สิบ ขวบ ยังเป็นเด็กอยู่เลย I am a class leader class leader ก็คือหัวหน้าชั้นเรียน I'm a polite I'm a polite ก็คือฉันเป็นคนที่สุภาพ My friend Sarah เพื่อนของฉันชื่อ Sarah is a little shy girl อ่าเป็นผู้หญิงที่ขี้อาย and she like to swimming อ่าและเธอก็ชอบการว่ายน้ำไป Laura is very funny อ่า Laura เป็นคนที่ตลกขบขัน อ่าตลกมากเลยอะไรอย่างนี้อ่า Joe is too อ่าโจก็เป็นคนที่ตลกเหมือนกันนะครับ Lori is very kind and she he is always shy when we admire him นะครับ อ่ะโลรี่นี่เป็นคนใจดีและเป็นคนขี้อายตลอดเลย เมื่อพวกเราเนี่ยชื่นชมเขา Everyone is friendly and all of them are my best friend อ่ะทุกๆคนเนี่ยเป็นคนที่เป็นมิตรเลยนะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นมิตร และก็ ทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทเพื่อนที่ดีที่สุดของนะครับ ต่อไปอ่ะข้างล่างมาตอบว่าหนึ่งเลย what is Debbie like? Debbie เนี่ยเป็นคนแบบไหนอ่ะก็ไปดูครับหาดูเลย Debbie อ่ะบอกว่า polite polite แปลว่าอะไร สุภาพนะครับ ต่อไป Laura ล่ะ อ่ะนั่นเองก็ไล่นะครับโจ ลอรี่ซาร่านะครับ ครับมาดูใบงานที่สิบนะครับ เรื่อง our personality นะครับ บุคลิกภาพของพวกเรา มีทั้งหมด สี่ คำนะครับ talkative diligent lazy serious อ่า talkative ก็คือพูดเยอะพูดมาก ต่อไป diligent คือขยัน lazy ขี้เกียจ serious แปลว่าเครียดหรือจริงจังนะครับ อ่ะนักเรียนใส่ให้คำศัพท์ให้ตรงกับช่องว่างแต่ละรูปนะครับ เห็นข้างล่างบอกว่า A จะมี A B C D นะครับ A B C D ให้นักเรียนใส่ให้ตรงกับช่องนะครับ ให้เลือกอ่าน เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังแล้วนักเรียนเลือกไปตอบให้ตรงกับภาพเลย อ่าหนึ่ง Sue is friendly อ่า Sue เป็นคนที่เป็นมิตร open and willing to talk อ่าเป็นคนที่เปิดกว้างนะครับ แล้วเต็มใจที่จะพูดคุยกับผู้อื่นอยู่เสมอนะ ไปข้อ B they are careful and hard working with their tasks อ่าพวกพวกเขาเป็นคนที่รอบคอบ แล้วก็ขยันตั้งใจกับงานของพวกเขา ไป C Tom doesn't like to work อ่าทอมเป็นคนที่ไม่ชอบทำงานเลย ต่อไป D Jack doesn't make joke or smile นะครับ อ่าแจ็คเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ ไม่แม้แต่จะหัวเราะหรือตลกเลยหรือจะยิ้มเลยนะครับ ข้อ B write the adjective อ่ะเขาบอกว่าคุณศัพท์ลงใต้คอลัมน์ถูกต้องนะครับ อ่ามันจะมีเชิงบวกและเชิงลบนะครับอ่าเหมือนคำว่า diligent ตัวว่าขยัน serious จริงจังกึ่งเครียดต่อไป ถ้าเชิงลบ talkative lazy talkative ก็คือพูดมากเลย lazy ก็ขี้เกียจเลย นักเรียนก็ไปหามาเติมให้ครบสี่ข้อนะครับ อ่า อ่าท้ายผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีสิ่งใดที่อยากจะสอบถามหรือไม่เข้าใจก็ทักทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจครูพร้อมจะสอนทุกคนอยู่แล้วครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ